แน่นอนครับยิ่งง่ายครับ แต่คุณลองคิดดูแล้วครับถ้าในสถานการณ์ สถานการณ์ที่เป็นแบบปกตินะ
ไปเอาไอ้นั่นไอ้ผัก
ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติทุกคนมีการมีงานทำคนมี
เอาผักเข้ามา
หน้าที่การงานมีธุรกิจที่ต้องดูแลมีอะไรก็แล้วแต่นะครับคนก็มัวแต่แล้วไปโฟกัสกับงานของตัวเองธุรกิจของตัวเองอ่ะอยู่ๆคุณไปชวนเข้ามานะครับมาทำธุรกิจกันไหมมาลดค่าใช้จ่ายไหมนั่นแหละครับเขาอาจจะมองว่าเฮ้ย งานฉันก็ยุ่งอยู่แล้วอ่ะ
นี่ทางไหนม่อนไหนหมู
จริงไหมธุรกิจฉันกำลังทำอยู่ฉันไม่มีเวลาหรอกไปทำ top up ธุรกิจอ่ะหรืออะไรเนี้ย
พอแล้วไม่เอา
นะ
นั่น
นั่นแหละครับในสถานการณ์ปกติ
ใส่อยู่นี่
เวลาที่ไปชวนแล้วเนี่ยใช่ไหม คุณไปชวนคนที่เขามีศักยภาพไปชวนคนที่เขามีอะไรอยู่แล้วเนี่ยเขาจะมองว่าเฮ้ยเขางานที่เขารับผิดชอบอยู่มันก็ เขาไม่สามารถจะปลีกตัวได้ไม่มีเวลาจะมานั่งคิดงานธุรกิจแบบเราหรอก แต่วันนี้ครับคุณกลับไปชวนคนเหล่านั้นไปไงฮะ โอ้ขอบคุณมากเลยเขาจะตายอยู่แล้วนะครับเขาไม่มีทางรอดแล้วเขาเอาธุรกิจมาตอนนี้พอดีเลยนี่คือทางรอดของเขาเขาพร้อมจะร่วม มันอยู่ที่ว่าคุณจะคุยอะไรกับเขา ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับคุณฟังในกลุ่ม ประชุมกลุ่มไลน์ที่ผู้นำเราจัดเรื่อยๆคุณก็จะได้เก็บเล็กเก็บน้อย จริงไหมครับได้แนวคิดนะครับต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปเปิดใจ กับคนเหล่านั้นได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมจะแนะนำ นะครับ ครับ คุณณัชพลคลังเรียนรู้เป็นนโยบายของบริษัทไหมครับ ใช่ครับคือจริงๆแล้วนะครับผมบอก คลับเรียนรู้นะครับนะเป็นสิ่งที่สมาชิกที่เป็นผู้นำ คนนะครับทุกคนเป็นเจ้าของ ธุรกิจนะครับทุกคนเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าของแพลตฟอร์ม ทุกคนเป็นต้นสาย ขององค์กรของตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ทุกคนสามารถที่จะนะครับเปิดคลับเรียนรู้ของตัวเองได้ เพื่อที่จะช่วยอะไรครับเพื่อที่จะรวบรวมทีมงานนะครับให้ความรู้กับทีมงาน ต่างๆนะครับนะสามารถทำได้เลยครับนะซึ่งเงื่อนไขก็ไม่มีอะไรครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ สมาชิกทุกคน ที่ต้องการขับเคลื่อนธุรกิจนะครับอย่างมีระบบอย่างมีประสิทธิภาพ คุณก็ทำได้เลยแต่สิ่งหนึ่งเลย ที่คุณควรจะต้อง ระมัดระวังก็คืออย่าให้มันมีค่าใช้จ่าย เกิดขึ้นในขณะที่คุณกำลังเริ่มต้นธุรกิจรายได้คุณยังไม่มากพอถ้าคุณไปลงทุนนะครับไปเช่าตึกเช่าที่อันนั้นผมยังไม่เห็นด้วย แต่ถ้าใช้บ้านตัวเองสถานที่ตัวเองสถานที่อะไรเงี้ยที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วเอามาตกแต่งปรับอะไรอันเนี้ยผมเห็นด้วยและควรทำอย่างนี้เลยนะครับผมเปรียบเทียบนะครับผมทำธุรกิจเครือข่ายมา30กว่าปีตั้งแต่ยุคเริ่มต้นธุรกิจเครือข่ายที่เข้าในเมืองไทยนะครับที่เริ่มต้นด้วยตนเอง นะครับ ธุรกิจที่เริ่มต้นด้วยตัว A ใหญ่นะครับสมาชิกผู้นำทุกคนนะครับ เขาก็จะไปฮะเขาก็จะไปมีสถานที่ที่ใช้ในการเรียนรู้ก็คือ center ที่เกิดขึ้นนะในที่ต่างๆเกิดจาก ผู้นำนะครับหรือแม่ทีมเนี่ยครับนะผู้นำเลยครับนะครับมาจับมือกันนะครับนะ upline downline จับมือกันหรือ sideline จับมือกันนะครับแล้วก็ลงขันกันคนละเล็กคนละน้อยเนาะนะครับแล้วก็ไปหาเช่าสถานที่นะครับแล้วก็เพื่อเปิดเป็น center บางคนก็ใช้บ้านตัวเองเป็น center ก็ถือว่าไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าไม่มีบ้านก็ทุกคนก็ ลงขันกัน แล้วใช้วิธีการแชร์กันนะครับนะโดยดูระดับความสำเร็จว่า ถ้าคุณเป็นผู้นำระดับสูง นะเป็นตำแหน่ง Emerald ตำแหน่ง Pearl ตำแหน่ง Ruby ตำแหน่งอะไรเงี้ยก็จะนะอาจจะแชร์เดือนละ500เดือนละพัน นะตำแหน่ง Silver 21% ก็อาจจะเดือนละ300ตำแหน่ง 18% 15% 12% ก็แชร์กันเล็กๆน้อยๆคนละ100คนละ50 บาทเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วม มันทำให้เขารู้ผลทุกคนเมื่อคนแชร์ตรงนั้นทุกคนเป็นเจ้าของไง นั่นแหละครับความรู้สึกของความเป็นเจ้าของที่เขาแชร์เงินลงไปแล้วเนี่ยเมื่อเขาเสียเงินของเขาลงไปเพื่อที่แชร์เพื่อให้ center นี้เนี่ย นะครับดำเนินการได้ ส่วนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของ center เขามีหน้าที่ที่จะใช้ประโยชน์ center นั้น ให้อย่างคุ้มค่าที่สุดว่าทุกคนก็จะพยายามจะพาคนจริงไหมฮะ